ไม่รู้ไม่รู้ได้ทันทันเขาหรือเปล่า
นี่ไง เนี่ยท่ออย่างอะ
อ๋อนี่ไงมันไหลแล้วนี่
อันนี้ฝังท่อไว้ให้ไหลลงนี้แล้วก็ออกมานี่เหรอ
นี่นี่นี่เขาใช่ใช่ใช่
เออ
อ๋อ
เขาให้เขาให้เขาให้คนเก่าเหรอ
รูรูใหญ่มันอยู่ตรงนู้นนะ
เหรอ
ที่มันขึ้นมาเยอะๆตรงนั้นเลย
ที่ขึ้นเยอะๆอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
นี่ตรงกลาง
มึงลงไปทำไม หาอะไรเหรอ หาอะไรครับ <laughs> มาหาอะไรครับ <laughs> มาหาอะไรครับผม <laughs>
มันน่าสวย มันมีแล้วนะมันออกมาแล้วเหรอ
ตอนนี้เรากำลังหา เส้นทางที่จะไปครับหลงแล้วครับ <coughs> อันนี้เราจะไปไหนอ่ะบ่อแก้วที่เขาเขียนป้ายน่ะเหรอ อืม
มันเจ็บไหมเนี่ย
บักวิด
เอ้ยมันกลัวว่ะ
มันกลัวเฮา
นี่บ่อน้ำอะไร
เนี่ยบ่อน้ำร้อนอ่ะ
ร้อนเหรอ
บ่อน้ำร้อน อุ่นแบบไม่ต้องต้ม
เหรอ เนี่ยตรงนู้นอ่ะ
อันนั้นบ่อุ่น <laughs> อันนั้นบ่อุ่น
เดี๋ยวเราไปกินกิน
ตรงนี้เย็นเหรอ
อันนั้นอันนั้นบ่อุ่น อย่าบอกว่าจะชิมนะ <laughs> อย่าบอกว่าจะชิมนะ
สะพานแขวนเลย
เออ เย็นไหม
เย็น
น้ำใสไหลลิน
ไม่เย็นไม่เย็น
ไม่อยากเชื่อว่าน้ำไหลผ่านหมู่บ้านครับมันจะใสขนาดได้ขนาดนี้นะ
มันเป็นทราย
ถ้าเป็นในกรุงเทพเนาะ คิดดูถ้าน้ำสายน้ำสายนี้ผ่านกรุงเทพ
ก็อย่างนั้นนะอะไรนะ
คลองแสนแสบ
แสนแสบ
แสนแสบแสบแสนดังแม้นชื่อคลอง
แม่โต
ของของเดียว
อ๋อเป็นที่มาของตู่เด็กโตเนาะ
ใช่
ไม่เปิดนะ เย็นอุ่น
ดีนะเขามีบ่อเขามีบ่อน้ำธรรมชาติอะ
ทำไมต้องเปิด
ว้าว
มันไม่ร้อน อยู่แค่อะไรไม่ร้อน
มันออกมานี่คนเดียวเหรอ
เนี่ยมันออกในเนี้ย ทิศเนี่ยมันออกในเนี้ย มันดันขึ้นในเนี้ย แล้วมันก็อุ่นเองคนเดียวมันนะ
หน้าหนาวก็สบายกะน้ำไม่สบายกะ
เออ มีกลิ่นกำมะถันหน่อยๆด้วยนะ
เออก็ก็มันร้องมันไม่เยอะเหมือนนี่ไงที่เขาโตมาไง เขาโตไว้มันไม่เจอมันก็เลย
มันเป็นน้ำผุดขึ้นมาจากดินน่ะ
น้ำร้อนจริงๆเหรอ
มันอุ่นปะล่ะ ฮะ
ต้องอุ่นก่อนนะ
อันนี้มันก็ไหลอยู่อย่างเงี้ยตลอดเหรอ เนี่ย
มันก็ลายนะครับ
เขาเขาจ่อมัน
ไม่ไม่พูดถึงว่าถ้าปิดได้ไหม ปิดไม่ได้ใช่ไหม
มันเตะ ปีได้ไหมอ่ะ
ถ้าปิดนี่ท่อแตกเหรอ
ถ้าปีมันก็โผล่มานี่กัน
ถ้าปิดมันก็ล้นทำไม
อ๋อ
ไอ้น้ำออกมาจากไหนเนี่ย นี่ไง
นู้นน้ำมันออกจากตรงนู้นรู
เนี่ยมาออกมาจาก
รูดันขึ้นจากตรงนู้น ในในบ่อโอ้ย
เออเออ เออ เอามาแล้ว
ไม่ว่า
คุณลุงมาทำ
ของเขาพังของเขาพัง
ทำอะไร ไม่ใช่ อะไรสักสิ่งนะมั้ง
เออมันอุ่นจริงๆนะ ทำลายทรัพย์สินทางปัญญา มันเคยแห้งไหม ไม่เคยแห้งเลยเหรอ เออดีอ่ะ
ข้าวแบบนี้เนี่ย
อยากมีแบบนี้ไปไว้บ้านสัก
ประหยัดน้ำเนาะไม่ต้องซื้อน้ำ
เออ ถ้ามีแบบนี้ไปไว้บ้านนี่จบเลยอ่ะไม่ต้องซื้อน้ำแล้วก็ไม่ต้องซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย แต่มันกินมีกลิ่นกำมะถันหน่อยๆนะ กลิ่นไข่เน่าอ่ะ
ไม่มีเสียนะ กลับมาถามมันมีอยู่แล้ว
นี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่ทิศ กูว่ากูจะล่วงอ่ะตอนนี้เลยวะเฮ้ย
ปลา มันมีปลาด้วยนะ
อันนี้มันขึ้นอย่างนี้
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม
อันนี้มันจะอุ่นเลย อันนี้มันไหลมามันก็จะเย็นแล้วไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่ ก็อุ่นอุ่นไม่เยอะ ก็อาบได้เลย
เนี่ยมันบุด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 ขึ้นตรงนี้เลยอ่ะ เนี่ย
เออ
เนี่ยมา
น้ำมันขึ้นไง
เออมันบุดขึ้นตรงนี้เลยอ่ะ
อ๋อ
เอาแปรงออกหน่อยสิ แปรงซักผ้าใครอ่ะซักผ้าแล้วไม่เอากลับอ่ะเอามานี่เดี๋ยวเอากลับ
บ้า นี่มีแถวยาสีฟันวะ
เขามาอาบนี่ไง
เออตรงนี้อุ่นว่ะ
นี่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 
นี่อุ่น
อาร์ตลองจับตรงนี้ดิ เนี่ยที่มันบุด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 ขึ้นอ่ะ
หน้าหนาวเขามาอาบน้ำนี่ไงมันก็เลย ก็สีฟ้า
ไหนวะ
นั่นไงเออนั่นแหละ เนี่ยที่เป็นรูๆอ่ะ เออ
อืมอุ่น
แปลกนะมันมาได้ไงวะ
อุ่นแบบกำลังดีอ่ะ
เออเหมือน
ไม่ใช่ว่าร้อนอ่ะ
เออ เป็นน้ำอุ่นที่แบบ อุ่นอาบได้แบบว่าต้องผสมแล้วอ่ะ
ใช่
เหมือนน้ำผสมแล้วอ่ะ
อุ่นแบบนี้ถ้าหนาวๆเนาะแช่เนาะ
แต่ อืมมันเป็นกลิ่นกำมะถันนิดๆอืม
อืมแล้วมีกลิ่น
แสดงว่ามันกินไม่ได้สิ กินได้ไหม
ใครจะกิน
ได้เขากินกันเลย
กินเหรอ มันก็เหมือนน้ำแร่ที่เราไปแช่กันที่น้ำพุร้อนนะกะ
เหมือนกันนั่นแหละ
เนาะเนี่ย
เหมือนกันนั่นแหละ
แต่นั่นมันไม่ใช่ธรรมชาติไง
อันไหน อันที่เขาไปแช่
น้ำพุร้อนอ่ะ
มันใช่ธรรมชาติเหรอ
อันนั้นเขาต้มมันมีหม้อต้มเหรอ
เหรอ
ใครโทรเออ
โทรศัพท์ใครอ่ะ
อันนั้นมันมีหม้อต้ม
นั่นไง
อันนี้
บุดบุดขึ้นเลยอ่ะโอ้ยแปลกเว้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ครับ
เออ
ว่าเอามาตัวนี้อยู่เนี่ย
เดี๋ยวบ่อใหญ่มันอยู่ตรงไหน
ไม่ได้
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาพูดมาเป็นสีกลาง
ที่อะไร
เขาฝังท่อลงไปเลยนะอาทิตย์เนี่ยเห็นไหม
ไม่ได้ฝัง
อ้าวแล้วท่ออะไรอ่ะ
แล้วมันเข้าที่ไหน
มีป่ะ มีป่ะ
ใช่ใช่ เนี่ยเขาฝังท่อไว้เนี่ย
ต้องดูก่อนไม่ไม่รู้ไม่รู้ได้ทันทันเขาก่อน
นี่ไง เนี่ยท่ออย่างอ่ะ
ก็นี่ไงมันไหลแล้วนี่
อันอันนี้ฝังท่อไว้ให้ไหลลงนี้แล้วก็ออกมานี่เหรอ
นี่นี่เขาออกใช่ใช่
เออ
อ๋อ
รู
เขาให้เขาให้เขาให้คนเก่าเหรอ
รูใหญ่มันอยู่ตรงนู้นนะ
เหรอ
ที่มันขึ้นมาเยอะๆ
ที่ขึ้นเยอะๆอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
นั่นเลย นี่ตรงกลางนี่
อ๋อ
อืม
นี่ไงที่รูมันเนี่ยเขานี่
อ๋อ นั่นเหรอ นั่นเหรอนั่นไง
เออ
นั่นไง เป็นตะรอยตะกันอยู่นั่นไง
อืม มันขึ้นตรงโน้นรูใหญ่
อืม
นั่นน่ะที่มันเป็นรอยตะกันนั่นน่ะ
ใช่
เออเออ
ที่กระสายนะ
เออ ถ้าตรงนั้นถ้าจะร้อนกว่าทุกที่เลย
ป้าก็ต้องป้าก็ต้องจดไอ้นั่นมา เลขไอ้
ไปไปวัดต่อ
เออทั้งหน้าบัตรหลังบัตร
ไปวัดต่อ
ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
โอ้โอ้โอ้ดิตกน้ำตายจังเลย
เออ ครับ
บาปเนี่ย <laughs> อ๋ออยากเล่นกับวัวพอดีเลยตรงเนี้ย เล่นเลย ไม่คุ้นกับวัว ไม่คุ้นเลย ขี่วัวเล่น ตอนนี้เราเดินไปวัดกันนะครับ เราจะไปเที่ยววัดกัน มาถึงที่แล้วก็ไปไหว้ คงไหว้พระกันหน่อย อันนี้เป็นอะไร เป็นโรงเรียนนะ
ไหน
อันนี้เป็นบ้านพักครูเหรอ เข้าไปจีบสาวครูกันเหรอ เฮ้ยวันนั้นเดินมาเหมือนมันไม่ไกลนะทำไมวันนี้มันไกลหรือว่าเราอิ่มวะ
บ้านนี่ก็สวยนะ ไม้อะไรส่วนใหญ่เลย
ไม้เออ
ไม้หายากครับผม ผู้ใหญ่บ้านนะ
บ้านผู้ใหญ่บ้านเฮ้ย ก็ต้องพิเศษหน่อย
สุดยอดไม้ในชุมชน
อ้าว มีสภากาแฟด้วยอ่ะเติมน้ำมันป่ะ
นี่เบนซินไป เบนซิลเบนเบนซิล
หลักๆก็น่าจะมีโซล่านะ
ตัวแรกมีดิ
หรือว่าไบโอ ไบโอดีเซล ไบโอดีเซล อันเนี้ยไม่ใช่ต้นข่อยนะ แต่เหมือนว่าแต่
ต้นคิง
ต้นคิง
ไม่ใช่ต้นไผ่
ไม่ใช่ต้นข่อยต้นเจ้า นี่หมาตัวนี้นม
หมาป่า
นมสีชมพูเลยอ่ะ
หมาป่าเอาดูดิ ดูดิ
<laughs> เฮ้ยอย่าท้าลุงนะลุงเคยนะ
ดื่มนมมา
นี่ไงสัญญาณโทรศัพท์อ่ะมันมีเลยอ่ะ
ไหน
มันมีสัญญาณเลยอ่ะเนี่ย
บ้านี่มันเสาของอะไร
เสาสัญญาณอ่ะ มันก็จะมีรวมกันหมดทุกค่ายนะกะ
ไม่มี
เขาแชร์ทุกค่ายแล้วก็แชร์เขาแชร์เขาเขาแชร์เสากันแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มี ไม่มีไอเอไอเออย่างเดียว
เหรอ
เอเอสแต่ไปคอย
มีแต่ค่าย เอ ไอ เอ
ตายโห ประกันชีวิตเลย
อันนี้บ้านแม่
เอาอะไร
นี่บ้านแม่พี่ตู่
เออใหญ่ เออตัวสีขาว
ใช่เออ
นู่นน่ะข้างในหมูเหรอ
ไหน
หมูนอนอยู่หมูป่าหลับหมูป่าเหรอ
ไหน
อยู่ในป่ามีเขี้ยว
หมู
มีอยู่ในป่าของหมูป่า
อยากได้
ไม่ใช่อยู่ในบ้านหรอก
อยากได้เขี้ยวหมูเหรอ
ก็ดีก็ดี เอาวัดปิด
วัดเขาก็ปิดไว้งี้แหละเขาภาวนาอยู่
โปรดสดับฟังโปรดพระเจ้าค่ะ
เทียบเสมอ สมพระธรรมจาริก
มาอันนั้นแปดประมาณ
เออ
ตัดล้วนๆเลย
ไม้เขาสวยเนาะ เอาเข้าเขตอภัยทานแล้ว
ที่นี่เข้าฝังที่เข้าเขา
ตัว ตัว
เขาปิดไว้เหรอ เขาปิดไว้เหรอ
เขาน่าจะปิด
มันตีแน่เหรอ ตรง
ฮะ เขาให้ตีเหรอ โมโหอะ
ตีได้อะ
ชื่อเสียงโด่งดัง
คือเสียงดัง <laughs> ไม่ใช่ชาวบ้านแตกตื่นออกมาแล้วเฮ้ย
ตีไปเลยเด้อ
แมวอ้วน
เป็นดัง
สงบดีนะ สงบร่มเย็นเฮ้ยมีมะกอกด้วย ไหนๆเรานี่เราได้มะกอกเราก็ได้มะละกอแล้วครบแล้วครบเซต
ก่อนนะ
มะกอกมีอะพี่ เอามะกอกไหม
ฮะ
เนี่ย
มันต้องล่วงนะ
ร่วงไหม
ไม่เอาในวัดไม่เอาหรอก
มันอยู่ในป่าเนี่ย ดู มาก่อนอยู่เนี่ย
นี่
นี่อ่ะ
มีต้น เขาล็อก
โหเข้ามากเลยอ่ะ <laughs>
กอกหามะกอก ตรงตรง
อย่าเด็ดนะ
โอ้ยังไม่เห็น
เงียบมาก
สงบร่มเย็น
อ้าวทำไมนี่นี่เป็นวัดจีนเหรอ
ทำไมอ่ะ
นี่มีเสียนะ
อ๋อนี่เหรอเขาเรียกหมีเซีย
อืม
เออบอกฮู้นะว่าเขาเรียกหมีเซียเนี่ย
เนี่ย มีเสีย เลื่อมใส อ่ามีเสีย
สรุปแล้วเป็นหมีเซียนี่คือตัวอะไรอ่ะสิงโต
มีเสียอยู่อยู่กับต้น โป๊ยเซียน มันเป็นสิงห์
สิงใช่ไหม
สิงห์ผสมกับ มังกร
อืม
อ่าวันนี้เรามาเที่ยววัดกันนะครับ สงบร่มรื่นวันนี้เรา ก็จะ
สงบจิตสงบใจ
ไป เที่ยวกันต่อมาแค่สงบจิต
สวนสตรอเบอรี่
เอาหายไปเลย
สงบใจเฉยๆวันนี้เรามาเที่ยวบ้าน
มัสตาออโตเมติก
พี่ตู่เด็กโต มึงลงไปทำไม หาอะไรเหรอ หาอะไรครับ <laughs> มาหาอะไรครับ <laughs> มาหาอะไรครับผม
มันน่าสวยมันมีแล้วนะมันออกมาแล้วเหรอ มันมีหน่วยละ
ลูก
ลูกมันมีละเออ
สตอ
อ๋อ
เขา
ลูกมันมีละ
เขาเก็บขายแล้วเหรอ
แน่ๆข้างล่างเนี่ยมีอ่ะ
พี่ก็นึกว่าเขาเก็บค่าเข้า มาบ่เห็นมีไผ่สักคน
โอ้
เข้าไปกินได้เหรอเขาเข้ามา
เออ
อ่านมาได้
เป็นบ้านเขาเหรอ
เออ
เข้ามา
แล้วเจ้าของบ้านเขาไปไหนก็ไม่รู้
ข้างล่าง
ไป
เขาไม่ยังไม่ได้เปิดไงข้างในน่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ ไม่เคย มาตั้งนานแล้ว
มาตั้งนานแล้ว มาตั้งนานแล้วจนลืมแล้วอ่ะ แสดงว่านานมาก
เด็กเชียงใหม่
เด็กเชียงใหม่ปะวะ
ส้มโอเนี่ยส้มโอเต็มเลย
ไปแล้วตามไป ตอนนี้เรากำลังหา เส้นทางที่จะไปครับหลงแล้วครับ <coughs> อันนี้เราจะไปไหนอ่ะบ่อแก้วที่เขาเขียนป้ายน่ะเหรอ อืม อัดน้ำมันพอเปล่า พอเนาะ อ๋อเพิ่งลงขีดเดียว ได้อยู่ ข้างหน้าพอเหลือเฟือข้างหน้า ถามทางอยู่นะครับ
ดู
ไป ไกด์ถามทางอยู่นะ ว่าจะไปทางไหนต่อ